เห็นกับตาชมพู่อารยาไม่เคยพูดสารภาพเรื่องสามีมีผู้หญิงมาจีบ สารภาพมานะชมพู่เผยความรู้สึกสาวๆลุมแซวสามีน็อตเหมือนไม่มีเมียตอบชัดเลยนะว่าหึงหรือไม่หึงชมพู่นะครับเผยความรู้สึกหลังสาวๆลุมคอมเมนต์แซวและกดไลค์สามีคุณน็อตวิสรุตนะครับเหมือนไม่มีเมียยันไม่เคยหึงนะเข้าใจชาวเน็ตแย้มสามารถแซวคุณสามีได้ นอกจากซุปตาคุณแม่ชมพู่อารยาที่ว่าฮอตแล้วแต่ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มที่ฮอตไม่แพ้กันคือคุณพ่อน็อตวิสรุตนะครับสามีสุดหล่อของคุณแม่ชมพู่นั่นเองไม่ว่าจะขยับไปไหนหรือว่าทำอะไรก็จะมีสาวๆมากดไลค์และคอมเมนต์แซวในอินสตาแกรมอยู่ตลอดจนกลายเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วประเทศไปแล้วนะครับล่าสุดนะครับคุณแม่ชมพู่อารยาเปิดใจว่าตนเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับและไม่ได้หึงกับเรื่องที่มีสาวๆเข้ามาแซวคุณสามีซึ่งบางครั้งก็เข้ามาแซวแบบตรงๆเหมือนสามีแบบไม่มีเมียนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยคุยเรื่องนี้กับสามีและไม่เคยไปคอมเมนต์ตอบชาวเน็ตว่าเขามีเมียแล้วพร้อมเอ่ยปากว่าตนเองเนี่ยไม่ว่าอะไรหรอกสาวๆสามารถเข้าไปแซวสามีได้ ส่วนเรื่องลูกแฝดน้องสายฟ้าและพายุโพสท่าร้อยแปดแอคกลางทุ่งนาจนหลายคนสงสัยว่าท่าโพสจากคุณแม่ชมพู่หรือเปล่านะด้านชมพู่อารยาเนี่ยก็เผยว่าลูกชายชอบดู เอ็ม วี แนวโจ๊ะโจ๊ะจึงคิดว่าลูกชายน่าจะเอามาจาก เอ็ม วี มากกว่า สรุปงานนี้สาวชมพู่ไม่ได้หึงสามีคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะเป็นการแซวสามีของสาวๆผ่านโซเชียลเท่านั้นและเข้าใจว่าไม่มีอะไรเสียหายนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง